ไปตีแบด
โห เจ็ดสิบสาม ยังตีแบดอยู่เหรอคะ
ใช่แล้ว เพราะว่าเราเป็นกิจกรรมตีมาตั้งแต่
อ๋อ สาวๆ
สาวๆอ่ะ ตั้งแต่
<laughs> ประมาณร้อยกว่าปีไปแล้ว
ตั้งแต่ลูกคนโต จนกระทั่งถึงลูกคนนี้คนปัจจุบันอายุเท่าไหร่ไม่รู้ถึงหลานนะตอนนี้หลานก็ชอบแบด
อืม
ทุกคนเหมือนกันหมด ถ้าเราได้ออกกำลังกายต่อเนื่องเนี่ย ร่างกายเราจะไม่ทรุด แล้ว ทำอะไรทุกบ่อยๆเป็นประจำเนี่ย มันทำให้เราแบบมีพลังเยอะแยะมากมาย พุธกับศุกร์และเสาร์อาจจะตีแบดบ้าง เก้าโมงเช้าถึงประมาณเที่ยง
อืม เรียกว่า เอ่อ กิจกรรม ดูแลลูก ดูแลหลานก็มีใช่ไหมคะ แล้วก็ดูแลอาหารการกินที่บ้านด้วย
ใช่
แล้วก็ยังออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะคะ อ่า ตีแบดนี่เรียกว่านี่ นี่ นี่แชมป์นะคะ แชมป์แบด ประจำคอร์ตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบเป็นไอดอลของใครอีกหลายๆคนด้วยนะคะ ในการแบบใช้ชีวิตในการออกกำลังกายในการที่แบบมี energy ในตัวเองในทุกๆวันแบบนี้ด้วยนะคะ
อย่าอยู่นิ่งเฉย เพราะนิ่งเฉยแล้วทำให้หลายๆคนคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย
อืม สุดท้ายมีคำคมไหมคะ คำคม คำคม กริป
คำคมเหรอ
ไม่มี
ไม่มี <laughs>
<laughs> โอเค <laughs> งั้นวันนี้
จริงๆจริงๆแล้วคำคมของเรานี่ก็คือไม่ยากเลย
อ่ะอ่ะ
ทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขในทุกวัน
อืม ทุกๆวันต้องมีความสุขใช่ไหมคะอ่า
ใช่
แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่อย่างแบบไปวันๆนะคะ อยู่อย่างมีเป้าหมายด้วย เพราะว่าในทุกวันเป้าหมายของคุณแม่ก็คืออยากมีคุณค่าให้กับแบบทุกๆคนในครอบครัวแล้วก็คนรอบๆข้างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า โอเคค่ะ งั้นก็วันนี้ก็เราอยู่ที่ <laughs> Sailing Club หัวหินนะคะ ก็อย่าลืมพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวกันนะคะทุกคน